กีฬานี่บอนไซฝรั่ง
สวัสดีครับเพื่อนๆชาวบอนไซผู้ใฝ่หากระถางหัวทุกท่านนะครับ
บ่ได้เขินเนาะลามเนาะ
คลิปนี้ เราจะเดินทางไปร้อยเอ็ดนะครับ ไปงาน ประชุมเชิง พบปะ meeting นะครับแล้วก็ ประกวดไม้ แล้วก็มีขายสินค้าของแต่ละ กลุ่มๆนะครับ ของเราก็มีกระถางนี่นะครับไปอวด แล้วก็ไปนำ แลกเงินมาเป็นค่ารถนะครับ วันนี้พากันไป3 คนนะครับ มุกดาหาร ไปร้อยเอ็ด ใช้เวลาประมาณ ชั่วโมงกว่าๆนะครับ ตอนนี้เดินทางไปประมาณ7 โมง 7:30ครับ โชเฟอร์แล้วครับเดี๋ยวโชเฟอร์กันนะครับ นี่ <laughs> โชเฟอร์นี่คือ นางแบบ <laughs> ในช่องของเราเองนะครับ โอเคครับ ระหว่างทางนะครับก็มาเจอพันธมิตร1 คันนะครับมาจากมุกดาหารเช่นเดียวกัน ต้นไม้เต็มหลังรถเลย เราก็จะตามกันไปนี่นะครับ <laughs> พันธมิตร แล้วเราก็มาถึงนะครับโอ้ เยอะแยะเลยครับคนจอดรถเพียบ บ้านประธาน บ้านบอนไซร้อยเอ็ดนะครับ สถานที่จัดงาน มิตติ้งครั้งนี้นะครับ เดี๋ยวเราหาที่จอดรถก่อน มาทำอะไรครับวันนี้
ครับผม งานในวันนี้ขออนุญาตกล่าวก่อนจะเกิดขึ้นได้ก็คือต้องขอบคุณน้องๆทีมสารคามนะครับ ที่มาช่วยทางทีมร้อยเอ็ดเรา ซึ่งเป็นเหมือนบ้านพี่เมืองน้องที่ช่วยกัน งานนี้เอาละครับ มาถึงตรงนี้ได้ ยังไงขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่มาร่วมงาน และผมขอกล่าวเปิดงานเชิญท่านประธานภาคครับ เฮียไฮครับ เชิญครับผม
เมื่อแรกเราจัดตั้ง สมาชิก ตำแหน่งหน้าที่ของแต่ละท่านลงไปเรียบร้อย
นะครับ แล้วก็มาเห็นอีกครั้งหนึ่งที่ประเทศญี่ปุ่นปี31
และแล้วกระถางเรานะครับทั้ง3ใบก็มาถึงที่จัดวางสำหรับ เพื่อนๆในชมรมนะครับใครมีอะไรของดีของเด็ดก็มาวางโชว์ไว้นะครับแต่นี้ ของเรา3ใบครับวันนี้ ไปแล้ว ไปให้เบิ้ง นี่ ทีละชิ้นนะครับ ตอนนี้รถจานชาตินะครับ ไม้กระจานชาติเชิงชุมสกลนคร โมกนะครับ โมกลักโยง ทีเด็ดของสกล โอ้โห แจ่มครับ ลากนี่โหดใจมากครับ จบแล้วจบแล้ว